งั้นฉันเอาลูกชิ้น2ไม้จ้ะ
ว้ายแต่แล้ว มาจับของฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยลูกชิ้นฉันก็สกปรกหมดสิ ลูกชิ้นจ้าไม้5 บาทร้านนี้ทอดนานหน่อยรอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ น้ำจิ้มสูตรเด็ดเผ็ดมากใครกินไม่เผ็ดก็ได้เหมือนเดิมอ่ะ สั่งเผ็ดน้อยก็ได้เหมือนเดิม ลูกชิ้นไม้5 บาทจ้า เอาอะไรดีล่ะ
เดี๋ยวลูกชิ้น5ไม้แล้วกันครับ
จ้า
นี่เลยครับ
5 ไม้รอแป๊บนึงนะ เหลืองมากอ่ะ5 ไม้25งี้ดิ
นี่ครับ
ขอบใจ ลูกชิ้นไม้5 บาทจ้า พาไปไหนหมดวะ ชิ้นไม้5 บาทจ้า
ขวดน้ำมันนี่ยังใช้อยู่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช้แล้ว
งั้นฉันขอนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้ะ งั้นฉันเอาลูกชิ้น2ไม้จ้ะ
ว้ายแต่แล้ว มาจับของฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยลูกชิ้นฉันก็สกปรกหมดสิ แล้วใครจะมากล้าซื้อต่อฮะ ไม่รู้แหละยังไงก็รับผิดชอบมาเลย2 ไม้ฉัน ไม้นี่ก็เปื้อนฉันเห็นอยู่ ไม้นี่ก็เปื้อนด้วยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ แล้ว4ไม้มัน20 บาท แบบนี้ฉันก็ไม่มีเงินจ่ายหรอกนะจ๊ะ
ก็ของฉันมันสกปรกแล้วอ่ะใครจะกล้ามาซื้อต่อฮะ ไม่รู้แหละยังไงก็ต้องรับผิดชอบมาเลยแล้วก็อยู่ที่นี่นะอย่าหนีไปไหนนะฉันรู้นะบ้านเธออยู่ไหนไม่งั้นแจ้งตำรวจจับแน่อุ้ย
ก็ได้จ้ะ
คนอะไร คนเก็บขยะ ซื้อของอุ้ย ดูมือไม้สิ ลาดไปเลยนะ
เอาแยกดีกว่าจ้ะ
เวลาอีกเยอะมาก อ่ะ
เอางั้นอีก10 บาทฉันขอติดไว้ก่อนได้ไหมจ๊ะ
10 บาท
มันไม่ใช่20 บาทเหรอจ๊ะ
ฉันจะขายแบบนี้มันก็เรื่องของฉันไหมจะเอาไหมจับไปแล้วเนี่ยสกปรกแล้วจะขายต่อได้ยังไง
จ้าจ้า10 บาทนะจ๊ะ
เออ
นี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ทำแบบนี้อีกนะคราวหลังอ่ะ
จ้า
ลูกชิ้นไม้5 บาทจ้า รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ
อ่ะเอาลูกชิ้น6ไม้ แล้วก็เอาไส้กรอกอีก6ไม้
ลีลาเลือกของก็นาน
ซื้อของก็ต้องเลือกหน่อยสิแม่ค้า
นาน อะ น้ำจิ้มราดหรือแยก
เอาแยกแล้วกันแม่ค้า
มันก็อีกคนละแยกทำไมทำไมไม่ราดไปเลยกลับบ้านไปก็ต้องแกะถุงกินอยู่ดี เสียดาย เปลืองหนังยางจริง อ่ะ
เท่าไหร่แม่ค้า
60
เอ้าทำไมของผม60อ่ะที่ผู้หญิงเมื่อกี้แม่ค้าคิด4ไม้แค่10 บาทเอง ของผมอ่ะ12ไม้ก็ต้อง30 บาทสิ
น้อย ฉันจะขายราคาเท่าไหร่มันก็สิทธิ์ของฉัน ฉันเป็นแม่ค้า เองอ่ะเป็นแค่ลูกค้า ก็จ่ายราคาตามหน้าป้ายไปสิ ป้ายก็บอกอยู่ว่าไม้ละ5 บาท อ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
เอ้าทำไมแม่ค้าขายของ2มาตรฐานแบบเนี้ย คิดราคาเดียวก็จบ
จะเอายังไง ไม่รู้แหละ จ่ายมาเลย12 ไม้ก็60 บาท
เออเกียดเถียงด้วยกับแม่ค้าละ อ่ะ500
รอแป๊บแบงค์ใหญ่รอทอนก่อน
ไม่ต้องทอนหรอก
นี่เองมากวนประสาทข้าแล้วไงเนี่ย
ก็แม่ค้าพูดเองไม่เหรอแม่ค้าจะขายเท่าไหร่ก็สิทธิ์ของแม่ค้าส่วนผมจะจ่ายเท่าไหร่ก็สิทธิ์ของผม
เอ้า ที่หลังของมันวะ ก็ดีนะ2 ไม้500โอ้ยลูกชิ้นจ้าไม้5 บาท ร้านนี้ทอดนานนะรอไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อ เออ
อ่ะผมเอาให้
เออ ไม่เป็นไรค่ะฉันกินอิ่มแล้ว
เอาไว้เถอะน่าพอดีผมกินไม่หมด ถ้าคุณอิ่มแล้วอ่ะเอาไว้กินตอนเย็นก็ได้นะ
เหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ